สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้ร่วมกับสโมสรกีฬายิงปืนจังหวัดนครราชสีมาเตรียมที่จะจัดการอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้นเพื่อเรียนรู้การใช้อาวุธปืนอย่างถูกวิธีรุ่นที่ หก ในวันที่เสาร์วันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะ หลังจากที่ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสโมสรกีฬายิงปืนจังหวัดนครราชสีมาจัดอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้นมาแล้วทั้งหมด ห้า รุ่น ซึ่งมีผู้สนใจเข้าร่วมการอบรมตามจำนวนที่กำหนดไว้ทำให้สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาเล็งเห็นถึงความสำคัญพร้อมทั้งเตรียมที่จะจัดการอบรมรุ่นที่ หก ขึ้นค่ะแต่เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า จึงทำให้ต้องเว้นระยะในการจัดการอบรมเพื่อความปลอดภัยของทุกภาคส่วนซึ่งหลังจากที่ทางภาครัฐมีมาตรการในการผ่อนปรนทุกด้านทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดโดยนายวิเชียรจันทรโณทัยนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาจึงเตรียมที่จะจัดการอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้นขึ้นอีกครั้งในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้ค่ะจัดกันที่สนามยิงปืนกองพันทหารม้าที่ แปด ค่ายสุรนารี โดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาร่วมกับสโมสรกีฬายิงปืนจังหวัดนครราชสีมาจะจัดอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้นเพื่อเป็นการเรียนรู้ทักษะความรู้ในการใช้อาวุธปืนขั้นพื้นฐานรวมไปถึงวิธีการใช้ปืนที่ถูกต้องซึ่งจะเป็นการสร้างความปลอดภัย เมื่อได้อบรมรู้จักกระบวนการทำงานของปืนก็จะเป็นการพัฒนาไปสู่ความชำนาญในการใช้อาวุธปืนเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งยังจะได้เรียนรู้ในส่วนของขั้นตอนปฏิบัติตลอดจนการบำรุงดูแลรักษาอาวุธปืนให้มีความพร้อมและมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ที่ได้รับอบรมยังสามารถนำใบประกาศที่ได้รับหลังจากที่ผ่านการอบรมเพื่อนำไปขออนุญาตซื้ออาวุธปืนแบบปอสามจากทางราชการได้ด้วยนะคะซึ่งรายได้หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาก็จะนำไปส่งเสริมพัฒนานักกีฬาที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆกันต่อไปค่ะ สำหรับการอบรมหลักสูตรการใช้อาวุธปืนชั้นต้นรุ่นที่ หก จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคมนี้นะคะซึ่งก็จะมีการอบรมทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติกับปืนพกสั้น สอง ชนิดค่ะได้แก่ รีวอลเวอร์ ขนาด จุดสามแปด และเซมิออโตเมติกขนาด เก้า มม จากวิทยากรที่มีประสบการณ์ที่จะมาร่วมถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมอบรมอย่างใกล้ชิดค่ะท่านใดสนใจอยากสมัครเข้าร่วมการอบรมสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานะคะ